โอเคข้างล่างนี้นี่ไงล่ะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นฝูงอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นฝูง ผมขอเล่นนักดาบก่อนเลยแล้วกันอย่ามายุ่ง สกุปตีนตบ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 โอ้ยเฮ้ยผมสกุปอ้าวอ้าว
Oh, I get it.
ผมสกุปตีนอ้าว
You're not.
ผ่าน 500 ซับมาแล้ว ผมดีใจมากที่ทุกคนคอยติดตามและแวะเข้ามาพูดคุยกัน เราจะต้องเดินหน้าต่อไปด้วยกัน อ้าวแล้วครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะผมในเวฟนะผมในเกม The Amazing Spider-Man 2 กันอีกแล้วนะครับผมตอนนี้เรากำลังจะลงไปที่ quest หลักข้างหน้านี้ที่มี ใคร กำลังเล่นของอยู่วะ
Something tells me you didn't find that trick at a magic shop.
เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้กลอันนี้มาจากร้านมายากลแน่ๆแน่นอนอยู่แล้วพวกไอ้กลห่วยๆไม่มีอะไรพิเศษที่นายจะหาซื้อได้จากร้านมายากลทั่วไปหรอก ไม่สามารถเทียบชั้นกับสิ่งมหัศจรรย์สุดลึกลับของแม็กเวลยอดนักมายากลได้หรอก
And you're using all of these mysterious marvels for good and not evil, right?
และคุณใช้กล มหัศจรรย์สุดลึกลับทั้งหมด ในทางที่ไม่ดี ใช่หรือไม่ แน่อยู่แล้วสิ มันเป็นส่วนหนึ่งของกฎนักมายากลน่ะ และถ้านายคิดว่ากลเมื่อสักครู่นี้แจ่มแจ๋วแล้วล่ะก็ ฉันมีบางอย่างที่เจ๋งกว่านั้นอีก จะแสดงให้นายดูปิดตาก่อนละกัน What the <gasps>
Can I open them yet?
ผมเปิดตาได้ยังครับ
Okay, do it. That was too. Hey, what sort of game are you playing here?
มันหายตัวได้ไงทุกคน
Playing Mysterio's game. And the other volunteers have just arrived.
มัน
Until next time, Spider-Man.
<gasps>
Aunt May was right. Never trust mimes or street magicians.
หายตัวได้จริงเหรอ เอ้า ไอ้พวกนี้มายังไงเนี่ย มาถึงก็บวก อุ้ย มาถึงก็บวกเลยนะผมกำลังงงกับโอ้ยปืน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 โอ้ปืนปืนแปะคุณปืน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  แป๊บแป๊บขอปืนแป๊บขอปืนแป๊บขอปืนแป๊บจ้ะขอปืนแป๊บโอเคมาเข้าคอมโบดีกว่า กระตุยโอเคไอ้พวกนี้อยู่ดีมาได้ไงไม่รู้แต่รู้ว่าเป็นแค่มันเป็นลูกน้องของ หนึ่งทีเต็มเต็มหน้าผมเลยโอเคมันเป็นลูกน้องของมิสเตอร์ลีโออะไรสักอย่างนะผมซึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้คนนั้นนะมันเป็นใครวะแต่ว่า จัดไอ้พวกนี้ก่อนหมดยังหมดยังยังอยู่ ดักแด้ สวยงาม
Not.
เอาชนะเกมของมิสทีลีโอได้เนี่ยเห็นไหมไอ้คนเนี้ยใครไม่รู้นะทุกคน แต่ว่าที่รู้ไอ้พวกเมื่อกี้คือลูกน้องมันเฮ้ยคุณตกเป็นเป้าหมายใครกำลังเล็งผมเมื่อกี้มันบอกว่าผมตกเป็นเป้าหมายอยู่นะครับผมไอ้ แดงๆข้างหน้านี่ไงใช่ไหม ใช่ไหม
Spider-Man!
ไม่ใช่นี่ว่าแล้วใครมัน
Wow. Come here!
บอกว่าผมตกเป็นเป้าหมายอยู่อะ
Please? Pretty please?
เนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะ
Please. Psych!
เซ็นลายเซ็นนะผม อะไรมันเล็งผมอยู่วะผมอยากรู้มากเลยอะ แถวนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างที่มันคอยจะยิงผมเพราะมันบอกว่ามันมีอะไรเล็งผมอยู่แต่ก็ไม่มี ว้าช่างมันโอเคเราไปที่1,600 เมตร quest หลักดีกว่านะผมอย่า ไม่แวะแล้วกันเนาะไม่แวะแล้วกันเนาะ เราจะไม่แวะนะผมเราจะมุ่งหน้าไปที่ quest หลักอย่างเดียวเลยเพราะว่า มี quest หลักเราก็ต้องไปทำ quest หลักก่อนนะผมทุกคน อย่าไปเสียเวลา มาอีกทีวู้ฮู้ ปั๊ม
Spider-Man, I need your help!
สแวนช่วยฉันหน่อยค่ะสารเคมีที่อยู่บนรถ บรรทุกที่คุณเพิ่งหยุดได้ เอาไว้เมื่อก่อนหน้านี้
Let me guess.
และถ้าให้ผมเดาจากการที่ผมรู้จาก
Like Oscorp, it's incredibly dangerous, and if I don't recover it, there will be dire consequences.
ออสคอปดีมัน คงจะเป็นสารที่อันตรายมาก และมันต้องเกิดผลร้ายแรงตามมาแน่นอน
We inventoried the recovered canisters, and one is still missing.
พวกเราสรุปจำนวนกระป๋องที่ไปเก็บมาแล้วมันขาดไปกระป๋องหนึ่งค่ะ
If it gets into the subway or water, we could have a serious problem.
ได้โปรดสไปเดอร์แมนถ้ามันกลิ้งตกไปที่รถไฟฟ้าใต้ดินหรือในน้ำเราต้องเจอ ปัญหาหนักแน่ก็ได้ครับผม
All right, I'll find it.
จะหามันแต่
But I want you to put in a good word with your bosses so their drones stop shooting rockets at me.
ผมต้องการให้คุณ ไป พูดกับ บอสของคุณให้ดีหน่อยนะหุ่นยนต์บินของพวกเขาจะได้หยุดยิงจรวดใส่ผมสักที
I'll give it my best shot.
ฉันจะลองดูนะคะ
And please be careful.
และโปรดระวังหน่อยนะครับมันไม่เสถียรเอามากเลยถ้าทำได้
Very unstable. Keep it as far away from people as you possibly can.
ช่วยให้มันอยู่ ห่างจากผู้คนมากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้เลยนะคะ
Did I remember something?
เราจะต้องไปเก็บ สารเคมีนะครับผมซึ่งมันอันตรายมากๆคุณผู้หญิงบอกนะว่ามันอันตรายมากๆเลยทุกคน เราต้องไปลองกับตัวเองวะ อยากจะรู้ว่ามันจะ หยุดสไปเดอร์แมนอย่างผมได้เหรอวะไอสารเคมีอันเนี้ย นำสารเคมีกลับไปให้นักวิท ยาศาสตร์
There it is. I gotta get it back to the scientist.
อ่าฮะ
And I should keep it away from the street so nobody accidentally gets exposed to it.
โอ้นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ห้ามให้ เขาเรียกว่าอย่าลงไปอยู่ระดับ แดงหมายถึงว่าอย่าลงพื้น อย่าลงพื้นไปอยู่ระดับแรง ก็คือ เดี๋ยวมีคนจะโดนเอาง่ายๆนะครับผม คุณผู้หญิงรออยู่บนตึกเลยอะตรงฮอเลยอะ โคตรโหดวะ มาแล้วจ้าโอเค โอ้โหคุ้มกันเพียบ
You got it.
คุณเดินมาแล้วฉันไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลย
Thank you.
ค่ะมันไม่ได้
Wasn't anywhere near the place where I stopped the truck.
อยู่ใกล้กับจุดที่ผมหยุดรถบรรทุกคันนั้นเลยนะครับใคร
Moved it.
บางคนเคลื่อนย้ายมัน
What happened to somebody exposed to this chemical?
ว่าแต่ จะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่โดนสารเคมีนี้หรอครับ
All I can say is that it may have unpredictable effects on human physiology.
ฉันบอกได้แค่ว่ามี ผลต่อการทำงานของร่างกายมนุษย์ที่เดาไม่ ได้แต่ดูเหมือนภาชนะ
It seems the container is flammable, so you shouldn't worry.
นี้จะใช้ได้ดังนั้นไม่ต้องกังวลไปนะ
I don't like doing errands for Oscorp and then being kept in the dark.
ผมไม่ชอบที่จะต้อง วุ่นวาย วิ่งวุ่นจัดการธุรกิจ
If I find out that this chemical did something bad to an innocent person,
ให้ออสคอป แล้วไม่มีใครบอกผมสักคำ
and your bosses try to keep it under wraps,
ถ้า ผมสืบรู้ว่าสารเคมีนี้สร้างผลร้าย
I'll make sure the entire city knows.
อะไรกับคนที่ไม่รู้ บอสของคุณพยายามหุบปากเงียบแล้วแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าผมจะทำให้คนทั้งเมืองรู้กันทั้งหมดหมายความว่ามันจะเปิดโปงไอสารเคมีอันนี้นะผมถ้าเกิดว่ามีคนไปถูกทำร้ายนะครับผม ไอบริษัทนี้นี่ มี something ว่ะผมบอกเลยมันต้องมี something มันเก็บอะไรที่มันนะ เก็บอะไรที่มันเป็นความลับอะทุกคน ไป200 เมตรตรงนี้โอ้โห ร้องเลย <laughs> สไปเดอร์แมนในเกมร้องตามผมเลยทุกคน
Spider-Man!
โอเคมา
Hey! Can you take me to the hospital?
ช่วยผมพากใช่ไหมทุกคนสไปเดอร์แมนช่วยผมพาก โอเค ไปอย่าไร้สาระเอ้ยเดี๋ยวอย่าไร้สาระอย่าไร้สาระมันกำลังจะครบแล้วไอ้เครื่องอันนี้10 เครื่องจ้ะเหลือแค่5 เครื่องเท่านั้นนะจ๊ะสำหรับเครื่องอันนั้นนะจ๊ะจะหมดแล้วอะจ๊ะไม่รู้ว่าครบแล้วจะได้อะไรเหมือนกัน โอเคคุณผู้หญิง เป็นอะไรมาเนี่ยถามจริง
Sorry, Spider-Man. The Russian mob threatened.
แก๊งรัสเซีย แก๊งรัสเซียนะผม แก๊งรัสเซียทำร้ายคุณผู้หญิงนั่นเองเราจะต้องไปซัดหน้ามันเหมือนเดิม ข้างล่างนี้ ตรงไหนวะโอเคข้างล่างนี้นี่ไงล่ะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นฝูงอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นฝูง ผมขอเล่นนักดาบก่อนเลยแล้วกันอย่ามายุ่ง สกุปตีนตบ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 โอ้ยเฮ้ยผมสกุปอ้าวอ้าว ผมสกุปตีนอ้าว
ลมพัด
อ้าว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  โอ้โหเบาๆเดี๋ยวนี้มันโหดมันโหดมันโหดอ่ะมันโหดมันโหดขึ้นอ่ะมันโหดขึ้นผมจะสกบตีนปัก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 ไม่ทันเมื่อกี้ จะเล่นวงกว้างซะหน่อย ไม่ทัน ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน มา ขึ้นฟ้าไป ยังอยู่อีก2นะเนี่ยหรือว่าหมดแล้วอู้เบาๆลูกเบาๆลูกเบาๆหมดไปหนึ่ง กระแทกหน้าไปตับ ตัวเด้งตัวลอยยังไม่ตายนะ เรียบร้อยจ้ะ เฮ้ยไอ้นี่ยังไม่ตายวะ200คิดข้อไปดิ เห็นมันสลบไปแล้วนึกว่าตายไปแล้ว ซัมบา
Need to wash this costume later. Being a hero is good business.
easy โอเค ข้างหน้านี้
Nice!
ตรงนั้นเอง โอ้ยเฮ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 ้ยให้ตามจับรถ อะไรสักอย่างโอ้เลี้ยวไปแล้วจ้ะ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 โอ้โหโอ้ quest ใหม่จ้ะเขาเรียกว่าเกมในรูปแบบใหม่จับได้ดีครับจับได้ดีครับ เรียบร้อยว่ะ
Okay, I give up. I'm sorry.
มันขโมยรถแน่ๆเลยอ่ะนี่ไงจริงด้วยทุกคนมันหยุดโจรปล้นรถไว้ได้ละเมื่อกี้ยิงใยดักล้อนะครับผมโคตรเฟี้ยวขอดูยายหน่อยดิ ไหนวะยายที่กูยิงมาน่ะ ไม่เห็นมีเลย บ้าบอจริงเชียวไปตรงนี้ตรงนี้เฮลพีทอีกแล้วช่วยกันทั้งเมืองช่วยกันทั้งเมืองมีอะไรช่วยเต็มไปหมด
Somebody help me!
มีผมนี่แหละผมมาช่วยแล้ว
Spider-Man, finally some help!
เฮ้ยมีการ์ดแบ็คแค ทอยู่ นี่โอเค
Lucky for you, I run an aerial ambulance service on the side.
การ์ดแบ็คแคท
Time to get you patched up.
ปาดิวะ200 เมตร ที่โรงพยาบาลของเรา โอ้เบาเบาเบา landing ไปเลย ต่ำ ส่งครับผม
The city needs more people like you.
เมืองนี้ต้องการคุณแบบคนเมืองนี้ต้องการคนแบบคุณอีกเยอะเลยค่ะ
Thanks.
อ้าวน้ำมะนาวได้ไหม เฮ้ยจดหมายมา มันบอกว่า ระเบิดอีกแล้ว ระเบิดอีกแล้ว
This screwball person wants to meet me.
แม่งต้อง มาทุก part เลยไอ้ระเบิดอัน
There are easier ways than putting people in danger.
นี้ แล้วกูก็ยังหาต้นตอมันไม่ได้สักครั้งเฮ้ยเจอเครื่องกำเนิดไฟฟ้าถ้าเราแวะอุ้ยเจอ2เครื่องเลยเจอ2เครื่องเลยถ้าจะแวะน่าจะทัน
Ooh.
ไวๆลูกทันอยู่แล้วแหละ2นาทีโถ โอเค เจออีกเครื่องหนึ่งนะผมอยู่ไกลๆฝั่งนู้นนะเห็นปะนู้นเลยนะ นู่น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 เห็นรู้เดี๋ยวพาไป แต่ว่าขอกดระเบิดก่อน กดระเบิดเดี๋ยวระเบิดไม่อยู่ตรงนี้วะ ระเบิดอยู่ตรงโอเคตึกนี้สวยงามใกล้กับที่เครื่องไฟฟ้าพอดี โอเค easy
It's too close.
นู่นไงทุกคนเครื่องไฟฟ้าอีกอันหนึ่งจะครบแล้วนะเนี่ยเอาจริง อ่าฮะ12เครื่อง เหลืออีก3ต่อ quest แดงวะ โอ้โหโจรกันอีกแล้วมีใบอะไรลอยด้วยขอเก็บใบหน่อยได้ไหมแบบใบข้างบนให้เห็นอยู่ ไม่มีปุ่มใบหาย เหมือนว่าจะมีสายลับด้วยนะผมทุกคนไอ้สีฟ้านั่นน่ะ สายลับผมจะต้องไม่ทำลายมันใช่ไหม จำได้กูจำได้ว่าไม่ควรจะทำอะไรสายลับนะครับผมเดี๋ยวมันจะเจ็บตัวเอา ได้เลยขึ้นฟ้าไป ปรักตุย คุยกับสายลับ สไปเดอร์แมนขอบคุณที่ช่วยผมนะครับ พวกมันรู้ว่าผมเป็นสายลับ ถ้าคุณไม่เข้ามาช่วยแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกนะ บางทีแค่จำไว้ก็พอว่าครั้งต่อไปที่นายทำงานภาคสนาม ลองลงคอร์สเรียนการแสดงก่อนก็ดีนะ ช่วยชีวิตสายลับเอาไว้ได้ เยี่ยมเลย นี่ไง การ์ดอะไรไม่รู้ กระโดดเก็บทีหนึ่ง กระโดดเก็บทีหนึ่ง กระโดดเก็บสองที โอเค บิลเกิล การ์ดบิลเกิล100 เมตรข้างหน้า อ๋อ ทางนี้ โอเค มีโทรศัพท์อีกแล้วอ่ะ อย่าบอกนะว่า
I've done what you asked. Let the hostages go.
ฉันทำสิ่งที่แกขอแล้วปล่อยตัวประกันไปซะ เควิน นั่นเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมมาก แต่ฉันคิดว่าแกทำได้ดีกว่านี้นะ ผมกดไปแล้วอ่ะ แกไม่ได้อยู่ในสภาพที่จะต่อรองอะไรได้ทั้งนั้น สไปเดอร์แมน ทีนี้ก็ไปได้แล้ว Upper West Side มันก็เล่นกับผมแหละนะ มันเล่นตั้งแต่ part ที่แล้ว ไม่ใช่ part ที่แล้วแล้ว part ก่อนๆหน้านะผมคือ เราจะต้องไปรับสายโทรศัพท์อีกสายให้ทันนะผมไม่งั้น fail ผมบอกเลยว่าไม่งั้น fail และมันก็จับเวลาไวซะด้วย ข้างหน้านั้นวะ น่าจะไม่มีปัญหา แต่ผมเกลียดจังเลยอะไรที่มัน นะ รู้แล้ว
I'm getting pretty bored of this
ฉันโคตรเบื่อเกมนี้เลยโอเคเว่น ตัวประกันที่เหลือก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันว่ะ แต่ถ้าแกอยากให้พวกมันมีชีวิตอยู่ก็เล่นเกมต่อซะ มันเลือกมันจับมากี่คนดีกว่านะ มันจับไว้ตั้งแต่ part ก่อนนู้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 นเลยนะผม มันจับแล้วจับอีกจับแล้วจับอีก มีตรงนี้ว่ะท่าเรือว่ะ quest หลักด้วย ไอ้นี่ใครวะ
Wash this costume later. Hey, where is
เฮ้ยทุกคนหายไปไหนหมด
My cover
ผมถูกเปิดโปงแล้ว
What?
อะไรนะ ไอ้นี่มันสายลับนะทุกคน
I told the gangs I would
ผมบอกแก๊งว่าผมจะช่วยทำกับดักเล่นงานคุณ ถ้าพวกมันยอม ให้ผมมีชีวิตต่อ
Well, that was really
เฮ้ยไอ้พวกนั้นมันร้ายจริงๆ
They got you in
มันจับตาดูพวกคุณไว้แล้วผมขอโทษจริงๆนะครับ กำจัด sniper <gasps> No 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 กำจัด sniper ไม่เอาอย่างนี้ บอกเลยว่า sniper นี่โคตรเจ็บทุกคน
I hope that taught you a lesson, but I doubt it.
โอ้โดนยิงไปแล้วจ้า โดนยิงไปแล้วจ้า เมื่อกี้ bug เราจะไม่พูดถึง bug นะผม เมื่อกี้ bug ลงน้ำทะเลเราจะไม่พูดถึงนะผมทุกคน เราเจ็บมากๆ อย่าอ๋อโดนไปอีกดอกหนึ่งมา กูยอมแลกชีพ กูยอม ตกตายไปแล้วเหรอ เอ้า ตกตายไปแล้วว่ะ เกมนี้มีระบบตกที่สูงด้วยเหรอเนี่ย
Spider-Man.
สไปเดอร์แมนผมไม่รู้จะขอบคุณคุณยังไงดี
Driving trained you.
ถึงผมหักหลังคุณ แต่คุณก็ยังช่วยชีวิตผมไว้
All in a day's work for your friendly neighborhood Spider-Man.
มัน เป็นหน้าที่ประจำวันของผมนะครับ
I understand you were in a tough spot.
ผมเข้าใจว่าค
But don't worry,
ุณอยู่ใน จุดที่
I'll shut these gangs down soon enough.
กลืนไม่เข้าคายไม่ออก แต่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะโค่นพวกมันทั้งแก๊งได้ในไม่ช้า กำจัด sniper ได้ กูโดนไป 3-4 ดอกได้เมื่อกี้ มันกดหลบยากนะครับผม sniper เนี่ย เราก็เลยเอาหน้ากระแทกแม่งเลย
Leave me alone!
เฮ้ย มีคนบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉัน มีคนโดนรังแก
Dance again?
นักดาบอีกแล้วว่ะแบบโคตรเกลียดนักดาบเลย มันตี2ทีปัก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 ปรักกระตุยก็มาดิ โอ้ยกำจัดศัตรู200 คนภายในเกม โคตรโหด กระโดดยิง ตัวลอยดีกว่า สะใจดี สะใจดี
Some people never
You saved my life. I've been wrong about you all along. You're a hero.
You a hero 800 เมตรข้างหน้า นู่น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 โคตรไกล เราแวะ quest แดงตรงนี้ดีกว่า
I got a pickpocket on here.
เฮ้ยมีตำรวจบอกเห็นโจรล้วงกระเป๋านะผม
I need back.
แล้ว
How can I help you today?
Guy's been.
ก็คือโจรล้วงกระเป๋านั่นแหละ เรา โอ้โห 800 เมตร มันไกลพอๆกับ quest ฟ้าเลยนะพี่ คือตอนแรกผมจะทำ quest แดงก่อนนะผมขี้เกียจจะทำ quest ฟ้า เพราะว่ามันไกลพอสมควร พอดีกูทำ quest แดงอันเนี้ย แม่งมาถึง quest ฟ้าพอดี เชื่อเถอะ อยู่ตรงไหนวะ ข้างหน้านี้ โจรล้วงกระเป๋านะผมทุกคน ตรงนี้ โอเค ข้างล่างนี้แหละ ในซอกนี้แน่ คนเดียวเฟี้ยวๆเลยวะ ขึ้นฟ้าไป จบๆโอเค 200 เมตรข้างหน้านี้นะผมสำหรับ quest หลักของเรา เราจะไป เราก็จัดกันต่อเลยดีวะ รออะไรอะ quest หลัก 200 เมตรนะครับผม ข้างหน้านี้ ไป มีอะไรดีๆเนาะ เอ้า อยู่ข้างล่างเหรอ เดี๋ยว อยู่ไหนวะ อยู่ เดี๋ยว อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย ข้างล่างนี้ โอเค ใต้ตึก ใต้ตึก ไม่มีนะ มีตรงไหนวะ วิ่งหาแบบทุกคน ในตึกเหรอ อ๋อ ข้างหลังนี้ ข้างหลังนี้ โอเค โอเค เจอแล้ว เจอแล้ว
Why do the police think you're the man to talk to about these new weapons flooding the streets?
ทำไมพวกตำรวจถึงคิด ว่านายเป็นคน ที่ ควรคุยด้วยเกี่ยวกับเรื่องอาวุธที่แพร่ไปทั่วเมืองล่ะสไปเดอร์แมนถึงฉันได้ยินอะไรมา
Spider-Man? I might have heard something, but that doesn't mean I have to tell you.
แต่ก็ไม่ได้หมายความ ว่าฉันจะบอกนายนะ ฉันไม่ อยากมีชื่อ
I'm not looking to get a rep as a snitch.
เสียงว่าเป็นพวกขี้ฟ้อง
You have two choices right now.
ตอนนี้ นายมี choice อยู่ 2 ข้อ
Tell me what you know and then go about your day,
นาย บอกสิ่งที่นายรู้กับฉัน
or I serve you up a hot knuckle sandwich with a side of punch.
และก็ใช้ ชีวิตในแต่ละวันต่อไป หรือไม่ ฉันก็จะเสิร์ฟแซนด์วิชยัดไส้แก พร้อมด้วยกำปั้นเข่ากับศอกเป็นเครื่องเคียงให้นาย
Ooh. My doctor told me to avoid violence in my diet, so I guess I'll pick option A.
หมอบอก ให้ฉันเลี่ยงความรุนแรงน่ะงั้น ฉัน เลือกข้อแรกดีกว่า มีพ่อค้าหน้าใหม่ใน เมืองกำลังขายอาวุธ
There's a new player in town who's been selling weapons to the gangs.
ให้กับแก๊ง ต่างๆอยู่ ทั้งลูกน้องซิลเวอร์แมนพวกมาเฟีย
They don't just mean Silvermane's crew.
พวกรัสเซียน
I'm talking the Mafia, the Russian mob.
พวกมัน แข่งขันเรื่องอาวุธกันใหญ่เลย
Any idea who this guy is?
รู้ไหมว่าไอ้หมอนั่นเป็นใคร ไอ้หมอนี่เป็นใคร
I don't have a name, but I hear he isn't just your run-of-the-mill thug.
ฉันไม่รู้ชื่อ มันหรอกแต่ว่าได้ยิน ว่า มันไม่ใช่อันธพาลทั่วไปหรอก ฉันพูดถึงความสัมพันธ์เชิงลึกน่ะ
Connections, government, industry,
กับรัฐบาลเอ่ย อุตสาหกรรม เอ่ย หรืออะไรแบบนั้น
face to face, Kraven, Hammerhead, Silvermane, so
มันยอมพบปะกันเป็นส่วนตัว ก็
it's not exactly easy to get specifics.
เฉพาะ กับตัว เป้งๆเท่านั้น อย่างเครเว่น แฮมเมอร์เฮด หรือซิลเวอร์แมน เพราะฉะนั้นมันไม่ง่ายเท่าไหร่หรอกที่จะระบุให้ชัดเจน เห็นไหมล่ะ
See, doing your civic duty wasn't that hard, was it?
การทำหน้าที่ของ พลเมือง ที่ดีก็ ไม่ยากซะหน่อยจริงไหม
Now stay out of trouble.
ทีนี้ อย่าแกว่งเท้าหา
I don't have to let all your friends know how eager you were to help.
เสี้ยนล่ะฉันไม่ ค่อย อยากจะบอกเพื่อนๆทั้งหมดของนายเท่าไหร่หรอกนะว่านายอยากช่วยฉันจนตัวสั่น เฮ้ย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  โอ้ยโดนไล่ โดนไล่ มีคนโดนไล่ มีคนโดนไล่ ช่วยชีวิตเอ็ดดี้ เอ็ดดี้ who is เอ็ดดี้ วิ่งไปแล้วจ้ะ วิ่งไปแล้วจ้ะ โอ้ มาเลยจ้า เอ็ดดี้ ช่วยชีวิตเอ็ดดี้จ้า โอ้โอ้ เบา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  เบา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 
Did you guys learn your moves from playing video games?
เบาเบา ผมจะต้องวิ่งตามเอ็ดดี้ปะ หรือว่า ไม่ต้องเนาะ คือระยะห่างเอ็ดดี้ตอนนี้มันค่อยๆห่างจากผมไปเรื่อยๆแล้ว แต่ว่าผมกำลังสู้อยู่ไง นี่ไงล่ะ เกือบไปแล้วกู กระตุย ขอสู้ก่อนแล้วกัน รับดาบก่อนดีกว่า เกะกะวะ ตับตับสองที กระแทกหน้าไป ตัวนี้มา กระแทกหน้าไป ตึบลอยไป ลอยเด้ง โอเค
Crime doesn't take breaks, so neither should I.
คุยกับเอ็ด ดี้ 100 กว่าเมตร ไปไหนเหรอวะ วิ่งโคตรไวเลยอะพี่ โอเค อยู่ข้างหน้านั้น โบกมือรอผมอยู่ด้วย ขึ้นไปทำไมล่ะ สไปเดอร์แมน ลงมาข้างล่าง สไปเดอร์แมน เบาๆลูก โอเค มึนหัวแล้วตอนเนี้ย ว่าไงครับ เอ็ดดี้
You again?
ได้อีกแล้วเหรอ คน บางคนนี่เหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดแต่ปัญหาจริงๆมีใครที่พิศวาส
People are just magnets for trouble. Does everyone like you as much as I do, or was this another deliberate setup to see me again?
เท่ากับมีใครที่ พิศวาส ฉันเท่ากับนายอีกไหม
Does I'm getting a bit of a stalker vibe here.
หรือว่านี่เป็นการจัดฉาก เพื่อที่ได้เจอฉันอีก เพราะเหมือนฉันจะรู้สึกนิดๆว่ามีคนสะกดรอยตามอยู่ ผมรู้ว่านี่มันดูแย่มาก แต่ผมไม่ได้ตั้งใจให้โดนโจมตีนะครับ ผมแค่กำลังถ่ายรูปอยู่รอบๆตึกของออสคอปตอนที่คนพวกนี้มาเล่นงานผม
That says they're working
ผมได้ แหล่งข่าวมาว่าพวกเขากำลังทำโปรเจกต์วิศวกรรมชีวภาพบางอย่างกันอยู่
human
และพวกเขามีการทดสอบมนุษย์กับ
Wanted to see if I could
มีการทดสอบมนุษย์ กันแบบสะเพร่าด้วย ผมเลยอยากรู้ว่า ผมจะหารายละเอียดจากข้างในได้ไหม
Sort of bioengineering project are we talking
นี่เรากำลังพูดถึงโปรเจกต์วิศวกรรมชีวภาพประเภทไหนกันอยู่เนี่ย
I don't know.
ไม่รู้สิครับ
It was a project by some guy named Richard Parker.
ไม่รู้สิครับ มันคือโปรเจกต์ โดยคนที่ชื่อว่าริชาร์ดปาร์เกอร์นะ
Richard Parker?
ริชาร์ดปาร์เกอร์
I'm not sure what it does, but
ผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับอะไร แต่ทุกอย่างที่ผมค้นเจอทั้งหมดมันอยู่ในนี้แหละ น่าสนใจสำหรับข้อมูลใหม่ โอ้โห 80% เลยนะครับผมสำหรับ part นี้เยี่ยมไปเลย โอเคผมงานคลิปนี้พวกเราขอ stop พักเบรกไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ดำเนินเนื้อเรื่องกันมาอย่างเข้มข้นจัดๆนะผมมีการเป็นองค์กรการผลิตอาวุธกันขนาดใหญ่ รวมตัวแต่ตัวเป้งๆกันทั้งนั้นนะผมบอกเลยว่าน่าจะมันน่าสนุกนะผมโอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้กันด้วยนะผมแล้วก็มีอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไปพูดคุยกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ see you.